ในเรื่องของจริยธรรมกับการดำเนินชีวิตในวันนี้เนี่ย นะคะครูก็จะคุยกับพวกเรา เพื่อชี้หนทางสว่างให้พวกเรา เห็นทางสว่างในการที่จะดำเนินชีวิต ให้ ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ไป หลงมัวเมากับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย อาจจะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่า พวกเราในฐานะที่เป็นนักศึกษาเนี่ยนะคะจะทำยังไงถึงจะทำให้ตัวเรานั้นดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขประสบกับความสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ นะคะ ในสภาพสังคมปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะเราก็รู้แล้วว่าโลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างรวดเร็วมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว อาจจะทำให้คนเราเนี่ยบางคนอาจจะยังตามไม่ทันแล้วก็อาจจะมีปัญหาในชีวิตได้เหมือนกันปรับตัวไม่ทันมีเยอะแยะอย่างครูเองก็ปรับตัวไม่ค่อยจะทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่สักเท่าไหร่อย่างเช่น เทคโนโลยีทางด้านมือถืออะไรต่างๆที่พวกเราใช้กันสนุกสนานมีระบบมากมายอะไรนะพวกครูใช้ไม่กี่ระบบนะคะไม่ต้องมีเวอร์ชั่นมากใช้แบบธรรมดาธรรมดาสบายใจแต่พวกเราเนี่ยต้อง มี รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นคนทันสมัยมากมาย ด้วยความที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแล้ว มันเลยทำให้คนเนี่ย นะคะ มีแต่การ ต้องแข่งขันกันสูง การแข่งขันกันในสังคมมีมากขึ้น การแข่งขันเยอะปัญหามันก็เยอะตามมา ขณะนี้ปัญหาสังคมก็มีซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะนั้นถ้าใครตามไม่ทัน มันก็ เราก็จะกลายเป็นคนที่มีปัญหาในสังคมไปด้วย นะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวนี้พวกเราจะเห็นว่ามีอาชีพอะไรแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะ นะคะมีวิชาแปลกๆใน การเรียนรู้มากมายในสังคม นะคะไอ้ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยต้องปรับตัวให้ทันแล้วไอ้การแข่งขันกันอย่างนี้มันเลยทำให้คนเราเนี่ยซึ่งโดยปกติเนี่ยเห็นแก่ตัว กันอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเพิ่มความเห็นแก่ตัวมากยิ่งขึ้น พอเห็นแก่ตัวมากๆก็คนเราเนี่ยเห็นแก่ตัวแล้วก็อยากได้ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็พยายามหาเหตุผลมาป้องกันตัวเอง นะคะ ด้วยเหตุผลต่างๆนานาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดีเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่า ตัวเองมีเหตุผล แต่เหตุผลที่เข้าข้างตัวเองเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นเหตุผลเชิงลบ เป็นเหตุผลจริยธรรมเชิงลบเพื่อเป็นการแก้ตัวเพื่อการปกป้องตัวเองเพื่อประโยชน์ตัวเองเพื่อประโยชน์ของ กลุ่มของตัวเอง อย่างนี้ถือว่า เป็นจริยธรรมเชิงลบที่ไม่พึงปรารถนาเพราะเอามาใช้ ก็ทำให้คนมีปัญหาในสังคม เกิดความไม่เท่าเทียมกันในสังคม นะคะ เพราะฉะนั้นต่างก็ต้องเป็นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนาะในสังคมลูกจ้างกับนายจ้างก็ต้องทะเลาะกันลูกจ้างอยากได้ค่าแรงเยอะๆส่วนนายจ้างบอกขึ้น300เนี่ยแย่เลยแต่ลูกจ้างบอก300จริงๆก็ยังไม่พออะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องหาเหตุผลต่างๆนะคะความพอดีอยู่ตรงไหนล่ะนะคะนี่ก็ต้องมีคนกลางเข้ามานะคะ เสร็จแล้ว มันก็เลยมีคำว่าสิทธิ มนุษยชนกันขึ้นมา สิทธิของมนุษย์เนี่ยมันควรจะต้องเท่าเทียมกัน เพราะถ้าหากไม่อย่างนั้นต่างปล่อยให้หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเป็นจริยธรรมเชิงลบสังคมก็วุ่นวาย เพราะฉะนั้นต้องมีตัวตรงที่เรียกว่ามันเป็นสิทธิมนุษย์ขึ้นมานะคะไม่งั้นคนก็คอยแต่จะเอาเปรียบกัน รังแกกันใครที่มี แข็งแรงกว่าก็ได้เปรียบกว่าอย่างนี้ก็แย่เลยนะคะ ก็ไม่ต้องจดรายละเอียดทั้งหมดหรอกก็ฟังที่ครูเล่าแล้วก็สรุปเอารายละเอียดหนูก็ไปปริ้นเอาจาก อินเทอร์เน็ตเนาะ ทีนี้ แล้วทำยังไงมนุษย์ถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขล่ะ นะ ต้องมีจริยธรรมอย่างไรล่ะเราถึงจะมีความสุขที่อยู่ร่วมกันได้ ไม่คอยแต่หา ผลประโยชน์แล้วคอยแข่งแย่งชิงดีกันอย่างที่เป็นนะคะ นั่นก็คือนะคะ ใช้หลักธรรมในพุทธศาสนา ความจริงศาสนาทุกศาสนานั่นแหละสอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นแหละก็ถือว่าเป็นหลักจริยธรรมได้ ถือว่าเป็นจริยธรรมเชิงบวก เพราะฉะนั้นหลักคำสอนทางพุทธศาสนาก็ดีศาสนาอื่นก็ดีล้วนสอนให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในสังคมโลกใบเดียวกันเนี่ย บางคนศาสนาคริสต์บางคนศาสนาอิสลามแต่ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีนะคะ นั่นก็คือหลัก ของจริยธรรมที่อยู่ร่วมกันในสังคมร่วมกันนั่นแหละนะคะเพราะนั้นนี่อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นจริยธรรมเชิงบวก เพราะนั้นถ้าหากเป็นจริยธรรมต้องเป็นจริยธรรมเชิงบวกถึงจะทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขได้ ถ้า หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองแล้วบอกว่ามีจริยธรรมนั่นแหละเป็นจริยธรรมเชิงลบที่ไม่ควรเอามาใช้ในสังคม นะคะ ทีนี้ การที่จะบอกว่าอะไรเป็นจริยธรรมหรือไม่นั้น นะคะก็มีแนวทางในการที่จะบอกว่าเป็นจริยธรรมหรือไม่อย่างไรเนี่ยมีแนวความคิดอยู่3แนวด้วยกัน รายละเอียดเราไปเอาในอินเทอร์เน็ตเนาะก็คือ แนวของมนุษยนิยม หรือมนุษยธรรมนิยม พวกนี้ ก็บอกว่าอะไรก็ตาม ที่มันทำเพื่อเป็นการพัฒนามนุษย์ ทำแล้วมันเป็นการพัฒนามนุษย์ให้มนุษย์มีความเจริญขึ้น ดีขึ้น ก็ถือว่านั่นแหละเป็นจริยธรรม มองในแง่ของมนุษย์นะคะ ส่วนกลุ่มที่สอง เป็นพวกสัจจะนิยมพวกนี้ก็ถือว่าอะไรก็ตามที่ทำตามหลัก ทางศาสนา ศาสนาอะไรก็ได้ เป็นหลักสากล นะคะ สัจจะนิยมถือว่าคำสอนในศาสนา เป็น เรื่องของจริยธรรมทั้งนั้นถือว่าเป็นสากล เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ข้อปฏิบัติ หลักศาสนาต่างๆที่กล่าวถึงทั้งหลาย สอนคนให้เป็นคนดีทั้งหลายนั่นแหละน่าถือว่าจริยธรรม ส่วน อีกแนวคิดหนึ่ง ยึดเรื่องของประโยชน์นิยม แต่ประโยชน์นิยมนี้ก็เน้นเรื่องของประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ เน้นประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ว่าอะไรที่ทำแล้วเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่ ก็ถือว่านั่นแหละเป็นจริยธรรม เพราะนั้นทั้งสามแนวคิด แม้ว่ามาจากแนวคิดต่างกันแต่สรุปรวมแล้วก็เหมือนกัน ก็คือ หลักของการที่ประพฤติ หรือทำแล้วเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วน ใหญ่นั่นเอง ไม่ใช่ทำเพื่อคนใดคนหนึ่ง หรือเพื่อ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่ต้องมองภาพรวม ของทั้งหมด ต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนต้องทำให้คน ส่วนใหญ่ได้รับประโยชน์ ถึงจะถือว่าเป็นหลักของจริยธรรม เข้าใจไหมคะ เพราะนั้นก็คือต้องไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนตนต้องมองถึงประโยชน์ส่วน รวมในการที่จะยึดว่ามันเป็นจริยธรรมได้ไหม นะคะถ้าทำแล้วเพื่อประโยชน์เราเองแต่คนอื่นเดือดร้อนอย่างนี้เป็นจริยธรรมได้ไหม ก็ไม่ได้ นะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจในรายละเอียดนะว่า มาตรฐานจริยธรรมมีลักษณะสำคัญอยู่3ประการ นะคะ ตัวเล็กไปเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดนะเอาข้อ1 1ก็ต้องดูว่ามันมีผลกระทบกับคนส่วนใหญ่ไหม นะ ถ้ามันเป็นเรื่องของเราคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครก็ไม่ต้องคำนึงถึงจริยธรรมถูกไหม ฉันอยากจะ นอนบนเตียงนอนของฉันคนเดียวในห้องนอนฉันปิดประตูแล้วฉันจะนอนท่าไหนก็ไม่มีใครว่ากับเรา นะคะ หรือเราจะใส่เสื้อผ้าบางเบาขนาดไหนก็ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวกับเรา นะ เพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบกับคนส่วนใหญ่หรือเปล่านะคะ มาตรฐานจริยธรรมนั้น นะคะเป็นข้อกำหนดที่จะควบคุม ความประพฤติของคน เกี่ยวข้องกับคน ส่วนใหญ่ นะคะ เกี่ยวข้องกับคนเพื่อประโยชน์ของคน และ3มีเหตุผล ที่เป็นที่ยอมรับไหม มีเหตุผลที่เป็นที่ยอมรับไหม นะดูไม่ใช่ว่า ไม่มีเหตุผลแต่เราจะทำอย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าเนี่ยคือจริยธรรมมันก็ไม่ใช่ นะคะมันต้องขึ้นอยู่กับคนส่วนใหญ่เขายอมรับกันไหมมีเหตุผลเพียงพอไหมในการที่จะยึดถือเป็นหลักจริยธรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้นมาตรฐานทางด้านจริยธรรมนั้นต้องคำนึงถึงประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่เพื่อเราคนเดียวหรือใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ยึดหลักยังไง ก็คือว่า การที่จะวิเคราะห์ว่ามันเป็น จริยธรรมได้ไหม 1 หลักความพอใจ หลักความพอใจนี้ต้องเป็นความพอใจของคนส่วนใหญ่ นะคะ หลักสิทธิ ต้องเคารพสิทธิของคนอื่นด้วย และ หลักความยุติธรรม หมายความว่า สิ่งที่ จะทำนะ ต้องมีความยุติธรรม นะไม่ลำเอียง เพราะฉะนั้นหลักของการที่จะวิเคราะห์วินิจฉัยว่า พฤติกรรมใด นะคะ จะเป็น จริยธรรมหรือไม่เนี่ยต้องดูที่ความพอใจของคนส่วนรวม ต้องไม่ไปริดรอนสิทธิเขา และมีความยุติธรรมกับทุกๆคน นะคะ